สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ขอเสนอการตรวจสอบสถานะเอกสารขอเบิกในระบบ New GFMIS Thai เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของส่วนราชการ ในการเรียกรายงาน และสามารถตรวจสอบสถานะเอกสารขอเบิกได้ทันที รายงานที่ใช้ในการตรวจสอบสถานะขอเบิก มี 2 รายงานคือ 1. รายงานติดตามสถานะขอเบิก NAP_S800000034 หรือ 2. รายงานแสดงเอกสารทางบัญชี NFI_display รายงานติดตามสถานะขอเบิก NAP_S800000034 มีวิธีการเรียกรายงานดังนี้ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ Portal แล้ว เลือกกล่องระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบเบิกจ่าย เลือกรายงานสถานะเบิกจ่าย เลือกรายงานติดตามสถานะขอเบิก NAP_S8000034 จะปรากฏหน้ารายงาน ในกรณีที่ทราบเลขที่เอกสารขอเบิก สามารถระบุเลขที่เอกสารขอเบิกที่ต้องการตรวจสอบ จากนั้นระบุวันที่ผ่านรายการ โดยระบุวันใดวันหนึ่ง หรือระบุเป็นระหว่างวันที่ เช่น ระบุวันที่ 1 ของเดือน ถึงวันที่สิ้นเดือนเป็นต้น แล้วคลิกเลือกแสดงรายงาน จะปรากฏรายงานติดตามสถานะขอเบิก สามารถตรวจสอบสถานะของเอกสารได้จากคอลัมน์ PBK โดยสถานะ 0 คือรอการอนุมัติรายการ สถานะ A คือผ่านการอนุมัติรายการขอเบิกอม01 สถานะ B ผ่านการอนุมัติอม01 และอม02 แล้ว สถานะว่าง ผ่านการอนุมัติจากสำนักงานคลังจังหวัด หรือกรมบัญชีกลาง สถานะ N ไม่ผ่านการอนุมัติภายในส่วนราชการ นั่นคือเอกสารขอเบิกนั้นถูกยกเลิกรายการ เมื่อตรวจสอบสถานะเอกสารขอเบิกแล้ว สามารถบันทึกรายงานได้ในรูปแบบ PDF หรือ Excel หรือตรวจสอบจากรายงานแสดงเอกสารทางบัญชี เพื่อตรวจสอบสถานะเอกสารขอเบิก มีวิธีการเรียกรายงานดังนี้ เมื่อเลือกกล่องระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐแล้ว เลือกระบบบัญชีแยกประเภท เลือกรายงานแสดงเอกสารและบัญชี และเลือกรายงานแสดงเอกสารทางบัญชี NFI_display หน้าจอจะปรากฏรายงานให้ระบุเลขที่เอกสารขอเบิกที่ต้องการตรวจสอบสถานะจำนวน 10 หลัก รหัสหน่วยงาน ระบุ 5 หลักแรกของศูนย์ต้นทุน ปีบัญชี ให้ระบุเป็นปีพุทธศักราชตามเอกสารขอเบิก จากนั้นคลิกแสดงรายงาน จะแสดงส่วนหัวของเอกสารและคู่บัญชี จากนั้นคลิกเลือกสภาพแวดล้อม เลือกการเปลี่ยนแปลงเอกสาร เลือกทุกการเปลี่ยนแปลง จะแสดงรายละเอียดสถานะเอกสารขอเบิก โดยดูรายละเอียดที่คอลัมน์ใหม่ ตัวอย่างที่ 1 นี้เป็นสถานะ N แสดงว่าเอกสารขอเบิกได้รับการยกเลิกเลขเอกสาร ตัวอย่างที่ 2 สถานะเอกสารขอเบิก ยังไม่อนุมัติรายการขอเบิก อม01 และอม02 คลิกสภาพแวดล้อม เลือกการเปลี่ยนแปลงเอกสาร ปรากฏข้อมูลไม่พบเอกสาร แสดงว่าเอกสารขอเบิกยังไม่มีการอนุมัติรายการจากส่วนราชการ ตัวอย่างที่ 3 สถานะเอกสารขอเบิก ผ่านการอนุมัติจากสำนักงานคลังจังหวัด คลิกสภาพแวดล้อม เลือกการเปลี่ยนแปลงเอกสาร คลิกทุกการเปลี่ยนแปลง ปรากฏข้อมูลของเอกสาร โดยอ่านค่าที่คอลัมน์ใหม่ สถานะเอกสารขอเบิกเป็นว่าง คือผ่านการอนุมัติจากสำนักงานคลังจังหวัด สอบถามเพิ่มเติม กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด โทรศัพท์ 043-511-186 043-513-186 หรือ 043-513-044 ต่อ 309 ถึง 313